สวัสดีครับผมพบกับผมน้อมรับนะครับผม วันนี้มาเล่นเกม CSGO นะครับผม ครับผมคืออ่าตัว CSGO มีการอัปเดตด่านใหม่นะครับผมแล้วก็มีอีเวนต์มาใหม่นะฮะผมขอดูว่าด่านใหม่ชื่อว่านี่ฮะมีตัวเป็นด่านโปรโมท ด่านใหม่ของเขานะฮะแล้วก็มีด่านนี้ด้วย Insertion ของด่านนี้เออด่านด่าน Insertion นะฮะเป็นด่านโปรโมทนะครับโอเคลุยกันเลยครับผม มา ไว้
Yes, it's cool.
ผลและด่านใหม่ผมยังไม่ชินเลยฮะ
Where is hostage?
แต่ผมไปไหนผมเนี่ยโอ้ยไม่ชินด่าน โอ้ย นั่นไงภาพเริ่มกระตุกแล้วอินเทอร์เน็ตผม What
Shit.
มาฮะ โจรก็ถือว่าเป็นเป้านิ่งอยู่พอสมควรนะฮะเล่นแบบ <coughs> ซุ่มก่อน เหมือนมีความกระตุก นิดนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเหรอ เรียบร้อยหนึ่ง
Hostage, hostage, hostage.
ได้ตัวประกันแล้ว
Help me, sniper.
โหใส่เกาะด้วยมีเกาะด้วย เดี๋ยวนะ โอเคเจอตัวเดียวใช่ไหมสองตัว
Hostage.
โอเค โอเค สวย
Nice.
โอเคเราต้องเฝ้านะฮะ โอ้มันเริ่มกระตุกไปกระตุกมา โอ้มองไม่เห็นเลย อุ้ยฝั่งนู้นมีหนึ่ง
Nice, nice.
เล่นลำบากมาก อุ้ย โอสไนเหรอ ใครเอาสไนบ้างอยากให้สไนหวายกระตุกแล้วกระตุกแล้วเน็ตผมขึ้นไหวไหมนี่ใจ พอตรงนี้ก่อน ผมไม่เห็นอะไรเลยโว้ยสองตัวเหรอสุดยอด อ้าว nice nice ไม่ได้ทำเลยเลยผม ไม่ได้ไม่รอดไม่รอด ประมาณนี้ แอบตรงนี้แหละ <laughs> สบายใจสุดเพื่อนก็บู๊ไป เดี๋ยว ด่านต่อไปเดี๋ยวผมต้องเล่นกับบอทแล้วล่ะฮะ อุ๊ยอุ๊ยเสียงมา โดนไปฮะ เมื่อกี้ปืนอะไรวะโอ้โหเล่นเลือดเหลือหนึ่งเลย ต่อไปต้องดักประมาณนี้นะฮะ ดักแล้วดู สวย ไป อ่า เจอควันมองไม่เห็นอีกแล้วผม ไม่เอา เอาเองเลย ถนัดด้วยเว้ยตรงนี้
Stupid.
ทำไมต้องเปลี่ยนด่านอ่ะ เฮ้ยมีด่านใหม่ก็เล่นด่านใหม่สิ โอ้โหแม่เจ้า ที่ซ่อนประจำผมอยู่ไหนอยู่ไหนที่จักร มาสิ เสียงก็รบกวนเหลือเกินนะเสียงแอร์เนี่ย แต่ก็ต้องแลกฮะ
The next day.
เอาอยู่ประมาณตรงนั้นเหรอ ไม่เห็น
Day two.
รำคาญเสียงแอร์ โอ้ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้ว โอ้สามตัวแล้ว โอ้ไม่ชอด ไม่ชอดเลย
Come on, come on, take hostage, take hostage, take hostage.
Yoi, marker.
Market, good.
Good job Good job อย่างควร โอเคฮะมาด่านต่อไปน่าจะชื่อด่านบาซอนะฮะก็ตอนนี้ผมก็ต้องเล่นแบบเนี่ยครับผม ต้องเล่นกับบอทแล้วฮะเน็ตผมหมดเรียบร้อย ความไม่ชินด่านมันก็น่ากลัวนะฮะ เดี๋ยวเพื่อน เพื่อนตายฝั่งนู้นหมดเลย โอ้ย กระแสง โอเคเพื่อนเรียบเรียบเรียบร้อย เอาสิ โผล่มาอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน ต้องเอาระเบิดอยู่แล้วเล่นกับบอทก็แพ้ได้ฮะไม่ไม่ชินด่านอย่างนี้ ปึ๊บมาแล้ว อืมเกือบ โอ้ แล้วแต่แผนที่ด้วยว่าจะได้เกาะไม่ได้เกาะนะฮะ โล่เออเรียกโล่โล่โล่ สวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มองแต่ด้านหน้าไม่มองด้านหลังนะผม นั่น เอ แน่นอนแต่ว่า อีกตัวมันหลบตรงไหนนี่แหละเอ้ยไม่มี กู้ฮะกู้ <laughs> พาหมดเลยลืมดู ด่านใหม่นี่ผมรู้เมื่อวันที่ยี่สิบสองนะฮะผมไม่รู้ว่ามันอัปเดตตั้งแต่ตอนไหน โอ้ยโอ้ยเกือบตาย โอ้ย อืม แบ่งต้องแบ่งกัน เอ เอ เรียบร้อย นั่นแหละก็คือผมรู้วันที่ยี่สิบสองตอนที่อัดก็วันพฤหัสนะครับ มา sniper เลยหนู มาเป็น sniper กับด่านที่ไม่คุ้นชินนะครับ อืมเกือบ ความคม เฮ้ย เพื่อนเพื่อนเหลือตัวหนึ่ง กลัวจะหลบหลังมาก ชัดเลยอยู่ข้างล่าง ไม่ใช่ เรียบร้อย ต้องไปทุกทางนะฮะจะได้คุ้นชินกับมันเร็วๆ ขึ้นข้างบนได้สบายเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยลม ลม ประตูมีไว้ทำไมเนี่ยไปเอดีกว่า เห็นละ
Nice.
สวยกู้เพื่อนกู้ ถือว่าคลิปนี้เป็นการวอร์มวอร์มก่อนฮะ วอร์มทุกคลิปเลยผมหลังๆนี่สิบวันเล่นทีก็อย่างเงี้ยฮะ เฮ้ย อ๋อยิงเรา
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
แอบ แอบทำไมฮึ มาซ่อนตรงนี้นี่เอง เราต้องไปทุกที่ทุกจุดทุกทางไปให้สุดขอบฟ้าจะไม่มองหันมา มันที่เดิมๆนี่หว่าเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ อืมไม่ตายได้ไง หลังหักไปครับ เรามีบทเรียน หน้า R A อีกแล้วฮะ บุก A บ่อยมากเลย เอ้ยวาง A บ่อยมาก สองตัว ตัวหนึ่ง เรียบร้อย สวยเพื่อนกู้ โอเคฮะ ก็ถือว่าเอ่อวันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับผมเป็นการเนี่ยฮะเปิดด่านใหม่ มีเหมือนอีเวนต์นะฮะ ได้รับอะไรสักอย่างนะฮะ แต่ทำไมผมไม่ได้รับเลยเลย โอเคฮะ ผมก็สำหรับวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม และที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือว่าเล่น CSGO แนวไหนยังไงนะฮะ แนะนำมาได้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ